พี่แพททำไมเราไม่เก็บ
อ๋อเก็บแล้วกินแล้ว
Hat sie gar nicht gesehen.
เดี๋ยว
Es ist gekauft.
มาก เฮ้ยปีนี้แบล็คเบอร์รี่ไม่สวยเลยอ่ะ
อลิซา
นะ ให้พี่แอมเป็นได้มามากี่เอาแค่นี้ โอเคโอเค
ข้าวบาเล่ข้าวบาเล่เป็นรำ
พี่อยากช่วย
โยเอลิซา
ลาแอมมาแล้ว Sie hat gesagt, ihre Sachen wurden Bad liegt. Sie lass hier.
Ja, das sind aber Ding, das für ihre Sachen.
Okay, ich guck mal nach.
Guckst du mal.
ไม่แค่นั้นแหละเตรงแต่ถามแต่เราโอเคแต่มึงอะโอเคไหม
เรา เรายัง เรายังไงก็ได้คุณโอเคไหม
So, hier passt noch was rein.
คุณล่าหงอย
Hier hätte noch was reinpassen, wenn du es gescheit gepackt hättest. Guck mal, alles nur leer. I can go shower.
Yes, we not make shower. You can.
I make, sure. Okay.
เป็นอพยพยะ เข้าบ้านดีๆนะลูก อย่าให้แจ็คกี้มา นั่น อย่าให้แจ็คกี้มาอีกมามีน่ะตื่นไล่แจ็คกี้ทุกวันเลย
กินมาฟ้องกินมาฟ้องกินปะเห็บกัด
อืม ไม่น่าไปซึมหมอย ไปซึมโคราชโดนเห็บกัดเมื่อวานนะคะ วันก่อนถึงว่าทำไมลูกซึมทั้งวัน หาป้าแอมโอ้ย รักกันรักกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ป้าแอมต้องคิดถึงโคราชแน่ๆเลย
เอ๊ะเอ๊ะ บะเกาพุงอ้อย
เออเกาพุงให้ด้วยนะ
มีความสุข
เอาลูกมาฝากเลี้ยงนะคะ ให้ลุงกับป้า ไอ้กันล่ะ เอ๊ะ ไอเด ไอเดขวาละ คลาเกเกเก คลาไหน คลาเฮีย Dobro. ขังลูกไว้ก่อน เอาลูกมาฝากเลี้ยงค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มทักทาย FC ทุกคนทุกท่านจากเซอร์เบียอีกแล้วนะคะ อุ้มไม่ได้ลงคลิป 2 วัน 3 วันแล้วค่ะวันนี้ อุ้มต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอุ้มมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องไปจัดการนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะว่ามีอะไรเนาะ ค่ะ หลังจากที่เราเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คืออุ้มต้องเอาเด็กๆไปฝากนะคะ ลุงกับป้าไว้เนาะ ตามที่อุ้มเคยบอกแล้วว่า เราจะเอาลูกนะคะไป ฝากไว้ที่โรงแรม แต่คุณป้ากับคุณลุงบอกว่าห้ามนะคะ ห้าม ถ้าตราบใดที่เขายังอยู่ ก็คือเขาอะจะดูแลลูกๆให้เองนะคะ จะดูแลโคลาลอตตี้ให้แบบด้วยความเต็มใจ อย่าเอาไปไว้ที่โรงแรมเด็ดขาดนะคะ เด็กๆก็คงจะไม่มีความสุขเท่ากับอยู่บ้านของตัวเองถึง พ่อกับแม่อาจจะไม่อยู่นะคะ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังได้อยู่ในสถานที่ที่เขารู้สึกว่าเป็นบ้านในสถานที่ที่เขาแบบรู้สึกปลอดภัย รู้สึก safe นะคะ ก็เลย ตกลงตามนั้นละกัน ลูกๆก็เฝ้าบ้านนะคะหากทุกคนพร้อมแล้วมาร่วมเดินทางไปกับพวกเรา
โอเคค่ะ
3 คนเลยค่ะ 2 สาวนะคะ 2 สาวกับ 1 หนุ่มเหลือน้อยนะคะ แผนงานแผนการของพวกเรามีอะไรบ้างนะคะ วางแผนไว้ว่าอย่างไรนะคะ ก็คือเราจะไปแวะที่บ้านพ่อปู่ทานข้าวเที่ยงนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก 3 โมงนะคะ 2 โมงครึ่ง ประมาณนี้เราก็จะออกเดินทางนะคะ ไปบ้านบนภูเขาค่ะ ซึ่งไม่ใช่บ้านของอุ้มกับสวนะคะ เป็นบ้านนะคะของพ่อกับแม่ของเพื่อนสนิทของอุ้มเองนะคะ แต่เพื่อนของอุ้มอ่ะยังใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันค่ะทุกคน
ฮะ อ๋อ
อุ้มชิ่งหนีมาก่อน
อันนี้อร่อย
เขาคนเซอร์เบียแท้ๆนะคะ แต่เขายังไม่ได้กลับมาอยู่เซอร์เบียค่ะทุกคนแต่อุ้มนะคะไม่ใช่เซอร์เบียไง แต่ชิ่งหนีมาก่อน <laughs> แล้วนะคะ ระหว่างทางก่อนที่จะถึงบ้านพ่อปู่แค่ไม่กี่กิโลเมตรนะคะ ก็มีเทศกาลออกร้านเหมือนร้าน candy ร้านขายพวกลูกกวาดขนมหวานอย่างนี้นะคะ สวก็บอกไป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 ดูหน่อยอะก็ดีเลยค่ะ เขาอุตส่าห์ชวนอุตส่าห์ขับรถอุตส่าห์จอด
ที่บ้านมีอะไรที่เป็นระเบียบมากค่ะทุกคนค่ะแบบ
ไปกันค่ะ ก็เลยไปแวะเนาะ สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อขนมอะไรค่ะ ทุกคนซื้อแค่ลูกเจลลี่นะคะ ถุงเล็กๆเมื่อกี้แค่นั้นเองนะคะ โอเค เรามาถึงบ้านพ่อปู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสวนของบ้านพ่อปู่มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
Das ist gekauft. Nicht,
Kostet gerade am eh nicht teuer.
nicht die eigene.
Ich habe zwei Stück vom Imre bekommen, deswegen.
Kvite, što je napolju.
เอ้ยได้ไปตะกี้ มันแต่เกิดโยบ
To je ona kvite vam su stizali od tamo.
แกเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่คือเขาดูแลดีมากเลยหมอย
Kinder.
พ่อแกดูแลดี
Tu ima zid, 7 komada ima. Kvite bane. Prošle godine sam imao na svako drvo i 10 komada.
แอม
Sa onim neću te ni da nudim. Jedino ako ćeš to sam. Da znam da treba
มาบ้านนั้นก็ถูกขังเหรอ เทสีเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองให้สุกแล้วนี่คือสุกแล้ว สุกแล้วเป็นสีเหลืองอ่ะขโมยหนึ่งลูก รู้เลยว่าประเทศนี้คนเยอรมันอยู่
เดี๋ยวอุ้มขออนุญาตย้อนความไปนิดหนึ่งนะคะ พ่อปู่นะคะ ก็เคยนะคะ เป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
มันก็ปลูกค่ะ
ของสวนะคะ เขาไม่ได้เป็นพ่อลูกกันจริงๆนะ แต่นะคะ เขาไปเจอกันนะคะ ก็คือไปเจอกับคุณแม่นะคะ ของสวกันที่ประเทศเยอรมนีนะคะ นี่อุ้มขอย้อนความนิดนึงสำหรับพี่ๆ FC นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมช่องบ้านชนบทในเซอร์เบียเนาะ นั่นเลยค่ะ ก็เลยเกิดความรักนะคะ หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 47 ปีนะคะ ก่อนที่คุณแม่จะเสียเมื่อ 4 ปีที่แล้วคุณแม่เสียนะคะ คุณพ่อก็ เดินเรื่องนะคะ ทำเรื่องย้ายกลับมาอยู่ประเทศเซอร์เบียนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็ยังเป็นคนเซอร์เบียนะคะ ตามกำเนิดเนาะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจอดพักกันหลายที่เหลือเกินนะคะ กว่าจะถึงบ้านนะคะ แล้วก็กว่าจะเดินทางไปถึงอีกเนาะ อุ้มก็เก็บรายละเอียดได้พอนะคะ แค่หอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆเนาะ มีการแอบดูนะคะ คนบางคนเมารถค่ะ <laughs> เมารถนะคะ ก็นอนด้านหลังแล้วก็กินยานอนไปนะคะ ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่าเนาะ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมเดินทางไปบ้านบนภูเขาแล้วก็ไปมอนเตเนโกรกันเลยค่ะ อ๋อ อุ้มลืมบอกไปนะคะ เมื่อกี้คือเราใช้บริการทางด่วนนะคะ เราก็จะต้องเสียค่าใช้บริการด้วยค่ะทุกคน ก็ถามว่าแพงไหมนะคะ ก็รอบนี้เราจ่ายไปเกือบ 400 บาท ก็ถามว่าแพงไหม ก็แพงนะคะทุกคน แต่ก็ถือว่ายังโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทางด่วนเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่เอี่ยมนะคะ ใครทำคะ พี่จีนค่ะ พี่จีนมารับเหมาทำนะคะทุกคน สวยงามอลังการมากค่ะ เอาไปเลยเต็ม10 10 <laughs> พุง 10 พุง
สวยเป็นช่อสวยๆเนาะ อุ้ยสวยสวยมาก
ถึงแล้วค่ะ จุดหมายปลายทาง พวกเรามาถึงจุดหมายปลายทางโดยความสวัสดิภาพนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดเกือบ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็มีแวะพักจอดยืดแข้งยืดขาด้วย จริงๆ 3 ชั่วโมงกว่ามันไม่ได้ไกลนะคะ แต่คือเราแวะพักนะคะ กินน้ำกินท่าค่ะ ก็ขับมาแบบชิวๆ เราไม่ได้รีบเร่งจะไปไหนเนาะ
เองมาอีกแล้วนะ อ๋อให้ตัวนั้นนอน อ๋อท้องใหญ่ อาจจะใกล้จะคลอดหรือเปล่า โอ้ยดูยอดมัน ยอดใหญ่มาก ยังไม่ไปถึงไหนเลย เอ้ยปีนี้แบล็คเบอร์รี่ไม่สวยเลยอะ ปีนี้แบล็คเบอร์รี่ไม่สวยเลยนะคะดู เขาบอกว่าตอนนั้นนะคะ ตอนที่เขาติดดอกคือฝนเยอะมากนะคะ ก็เลยทำให้ ผลผลิตปีนี้อะทุกคนดูมันไม่สวยเหมือนปีที่แล้วจำได้ไหมคะอุ้มมีคลิปเนาะ ของปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครอยากไปรับชมก็จะอยู่นะคะ อยู่ไป ต้นปีเลยนะคะ ทุกคนของปีที่แล้วนะคะ ไปหาดูค่ะ ไม่สวยเลยค่ะเนี่ยทุกคนจ๋า มันสวยนะ แต่ว่าปีที่แล้วมันสวยกว่ามากเลย ลูกใหญ่กว่ามากเลยนะคะ อันนี้คือลูกแบบ ลูกนิดเดียวอะค่ะ ทำไมบ้านเราปลูกอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็ มันไม่ค่อยจะได้ผลผลิตค่ะทุกคน เพราะบ้านเรามันเป็นดินทราย ทรายเหมือนแบบ เดินทะเลนะคะ <laughs> เดินอยู่แถวแถวหาดจอมเทียนเลยนะคะ จะเป็นอย่างนั้น แต่ดินที่เนี่ยเขาจะเป็นดินร่วนนะคะ ร่วนทราย ร่วนแบบ เหมาะแก่การทำการเกษตรทุกอย่างเลยค่ะ พี่แอมนะคะ แอมมี่สีอีสานก็ไป survey นะคะ
Nismo se videli.
Ja.
<laughs>
Hat sie gar nicht gesehen im Auto.
อ่าไหน
Aha.
ฮะ
กินไม่เห็นว่าเองมาด้วย
อ๋อ
Idi samo ti, idi.
ก็ไม่ได้ลงไปไง
<laughs>
เออ
Er muss gehen arbeiten.
โอ้ ไปทำงาน
เออ
โบหินโบ พ่อต้องไปทำงาน เจ้าของบ้านต้องไปทำงาน
ฮะ
ฮะ โอ้ โอ้ โอ้
Immer Arbeit, Arbeit, Arbeit.
อื
เอาไปเอาไป
ม
Ganz große Fläche, so wie hier, hat er gemäht. Jetzt muss er sich zusammentun, damit jetzt nachher oder heute Abend kommt einer und macht so
เนี่ย อ๋ออ๋อ
wie da drüben, weißt
อ๋อไปตัดเห็นไหม
Let him not eat him.
แม่นแล้วก็ไปแน่
Ich bin bloß gespannt, wer das alles kriegt. Ja. Die haben das und verkaufen es dann.
Landscaper Grasshopper.
เนอะ เรามาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ เจ้าของบ้านแม่ไปนวดนะคะ ไปนวด therapy ขาแล้วส่วนคุณพ่อนะคะ ก็จะต้องไปตัดหญ้านะคะ แกบอกว่าต้องรีบไปตัดหญ้าอีกฝั่งนู้นค่ะ ทุกคนเขามีที่อยู่บนเขานะคะ อีกที่หนึ่งค่ะ ทุกคนไม่ใช่เฉพาะตรงนี้ที่บ้านของเขานะคะ แกบอกว่าต้องรีบไปตัดนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ จะมีคนมาเขาเรียกว่าอะไรคะทุกคนอุ้มใช้ศัพท์ทางการเกษตรไม่ถูก มีคนมาอัดหญ้าให้ค่ะตามบ้านเราเนาะ
เหมือนอัดฟางบ้านเรา
เหมือนอัดฟางบ้านเราเป็นก้อนๆนะคะ
ก้อนอัดก้อน
อัดหญ้าไว้ให้น้องแกะกินไว้กินหน้าหนาวนะคะ แกก็เลยต้องรีบนะคะ ก็เลยเจ้าของบ้านไม่มีใครอยู่ค่ะ มีเราเป็นเจ้าของบ้านนะคะ เราก็เดินสำรวจค่ะทุกคนดูซิว่าผลไม้มีอะไรบ้างนะคะ ปีนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ไม่มีผลผลิต โอ้ยดูหน้ามันมากค่ะทุกคน 35 องศานะคะวันนี้ ปีนี้ไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะทุกคน แบล็คเบอรี่ก็ลูกไม่สวยเหมือนปีที่แล้วไม่ดกนะคะ ไม่เป็นพวงๆเหมือนปีที่แล้ว เชอรี่ก็ออกลูกนิดเดียวแล้วก็แมงมาเจาะนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปดูลูกพรุนดีกว่าว่าลูกพรุนจะ พอมีหรือเปล่านะ ส่วนแอปเปิลก็ลูกนิดเดียวค่ะ ทุกคนไม่สวยเลยปีนี้นะคะ ปีนี้ไม่สวยเลยค่ะ โอ้ยแป๊บเดียวเองค่ะตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวอุ้มพาเดี๋ยวตกหลุม
ทำไมกลัว
ระวังนะคะคุณ นี่มันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่
ไม่ทั่วไม่ทั่วทั่ว
แล้วก็มีถั่วฝรั่ง ด้วยนะคะ เฮ้ยถั่วมันคล้ายๆถั่วบ้านเราเลย
อันนี้ตำอร่อยนะถั่วนี่ตำอร่อย
ถั่วลูกใหญ่ แต่ทำสวยเฮ้ยทำสวยมากเลยทำด้วยใจทุกคนค่ะ
ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่เหี่ยวแล้ว ราสเบอร์รี่เหี่ยว
ถั่วค่ะทุกคน ถั่ว
ดินเหมือนสุรินทร์บุรีรัมย์ค่ะไม่มีทะเลไม่มีอะไรมีแต่หินอะไรอย่างนี้ไง
มีแต่ทราย
ไม่ใช่
มีแต่ดินทราย
ทางเกิดเองกระทะก็เหม็น
<laughs> แห่งกระทะไม่เองกระทะอะไรมีทรายล้วนๆ
ดีพอเหรอ คันคายละ
พระอาทิตย์อัสดง โอ้ร้อนมากเลยค่ะ ไว้แล้วเรานะ ไว้แล้วเรานะเจอกันอีกแล้วเหรอ เจอกันอีกแล้วนะเรานะ
ចុះមិនត្រែគេជេមជ្រូកឯស្វែជ្រូក
ประเทศกี่นี่ อาจรุ
Da se to vodi na sve jer to već bilo rešenje, to da je to rešenje po vlasništvu. Moraš kad ideš u sud. Ja odem u sud, u sudu nađeše iz momenta pre 3 godine
Tamo nekoga. Uveče me nazove, sutra ću ti nešto još jedno pitanje, interesujte ili
Je Lazarević,
ne.
Ma da.
Ne.
Kako se kaže.
Kako mi je daska.
<laughs> พี่บายบายแล้วนะ
เหรอ
Siehst du, die Gitter darf man nicht hinmachen, das ist ein Fehler. Das kann er nicht pflücken.
อะ หีวี
Ist zwar schöner, weg metimo bože nego te stubove i onak samo ovako.
Pa bolje je, bolje metal.
Pa dobro, da, znam da je bolje. <laughs>
อ๋อกิมีโรงสีอ๋อที่เก็บข้าวโพด
กิบปั่นอันนั้นเหรอสีข้าวเหรอ
สีข้าวโพดเองมั้งปั่นข้าวโพดเอง
นี่ข้าวโพดก็มีอันนั้นดึงไม่ใช่เหรออันนี้ก็ต้องมันข้าวสิ
เครื่องสี นั่นไงเขาอันนั้นไง
รำไง คือเธอรำพวกเอ๋ยเจียวรำเขา ที่ปั่นเหรอ
อ้าวคุณหน่อยสิ
เฮ้ยมันเป็นข้าว
เซอร์ไหม เออ
ข้าวบาเล่
เออข้าวบาเล่อ๋อโอเคโอเค
ข้าวบาเล่บดข้าวบาเล่เป็นรำ
อ๋อ
เอาอันนี้ไปทำปลาร้าได้ไหมกะ
ปลาร้าเหรอคะ
คะคุณนี่กะมันอยู่นี่ไหมคะ
กากอยู่ไหนคะ นี่เหรอคะ
อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ
อ๋อ
Ovo. Mhm.
บดผสมข้าวโพด
ใช่เหรอ
นี่โอ้ย
อันนี้คืออันนี้บดไง
บดผสมกันกับข้าวโพดนี่ก็เป็นรำได้เหมือนกันไหม
อ่ะ
อ่ะมามาอ่ะ
To je
อืม
ยา
ovo.
อ่ะ
อือหือ
Mhm.
นี่อันนี้
Da,
อ๋อ
da.
อ๋อรำอยู่ไหน
Ne, ne, vid.
แล้ว
<laughs> ปะเต๋าไปเราก็ ถือกล้องอย่างเดียวนะคะ ให้แอมมี่ ให้พี่แอมเป็นผู้ช่วยวันนี้
โอเคนะ
เออ เราไปให้ข้าวน้อง แกะกันค่ะ แกะแกะ ออกออกเราแกะ อ๋อเอาน้องแกะเข้าบ้านค่ะเอาน้องแกะเข้าบ้าน โอ้ยยุงเยอะมากเลยช่วงนี้ ค่ะ
ยุงหวานไงเลือดหวานไง
เลือดหวานค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเดี๋ยวคุณแม่ไปไล่น้องแกะมาแล้วนะคะ อ้ามีน้ำกิน แล้ว
Ne treba više, ne treba.
ไม่ใช่ไหมเอา
Dovoljno.
กินแล้ว เดี๋ยวน้องมา <laughs> นี่แกยังเดินได้ ดีกว่าเมื่อก่อนตอนที่ยังมาปีที่แล้วแกเดินไม่ได้เลยหมอย อันนี้ก็คือมันยังไม่ดีเท่าไหร่นะคือคุณแม่อาการก็ ดีกว่าเดิมนิดนึงนะคะหลังจากผ่าตัดเมื่อปีที่แล้วนะคะถ้าใครติดตามอุ้มมาก็คือปีที่แล้วอุ้มมาอยู่ ช่วยคุณแม่นะคะทำงานบ้านนะคะดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะเพราะว่าคุณแม่ผ่าหัวเข่าค่ะทุกคน ก็เลยทำให้ไม่สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันเนาะอุ้มก็เลยมาอยู่ช่วยนะคะปีที่แล้วค่ะ ข้าวโพดแล้วก็แบล็คเบอร์รี่นะคะ น้องแกะอยู่ตรงนั้นค่ะรอเข้าคอกแล้วค่ะทุกคน ยืนรอเข้าคอกแล้ว จุยตัก เออ
ฮะ
Nemo.
<laughs> ที่อยากช่วย
Joj, Alisa, sramota.
ยา
Tamo kod ja.
เออเออ
ตรงไหน หรืออันนี้หรือโอยหรือตรงไหน นี่
Može, može tu.
นี่
เออโมเชโมเช
Da.
ดะ ดะ
E. Odlično.
ติดมีไหม
Malo njima da dam.
มาเหรอเอาให้ตัวเล็กด้วย
มัน อ๋อ
นี่ก็ถ่าย
Alisa?
ยะ
เทหมดนี่มาเอาอีกสิ
เอาวันนี้อุ้มเป็นตากล้องนะคะให้พี่แอมเป็น ดาราหน้ากล้องไป เออ อืม
ตะกี้นะคะแม่บอกว่า ให้อุ้มอะ ให้อุ้มไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่ใต้ลมอย่าอยู่เหนือลมเพราะว่าน้องแกะอะเขาไม่ชอบเราเว้ยมากี่ครั้งน้องแกะก็กลัวทุกคนถ้าอุ้มไปอยู่ตรงใกล้ๆคอกเขานะเขาจะไม่ออกมาเลย
ที่เข้าไปกินข้างในที่กลัวเราหมอย
แล้วเขาก็จะไม่แบบ ไม่วิ่งมาเข้าคอกด้วยนะคะส่วนฝั่งนู้นอะเขาก็จะอยู่คืออุ้มต้องออกอะทุกคนคือเขาอุ้มต้องไปไกลมากเลยไม่งั้นอะ
ที่ไม่คุ้นกลิ่น เอ๊ะ เป็นไงคะติดใจเซอร์เบียแล้ว
เขาไม่มาเขาไม่เข้าบ้านเอองงไหมคะคือยังไงซะเขาก็ไม่ชอบเราอะมาหลายครั้งมาก
เซอร์เบียยุงเยอะ มันบ้านเนี่ยจะไทยมันตอนจะตื้อก็
<laughs> พี่แอมบอกว่ามาถ่ายคลิปเร็วๆ เธอต้องตั้งท่าเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้เธอ
Dobar.
ดาบะ
Bravo.
ซูเปอร์
Bravo, bravo.
Bravo.
เอ๊ะก็
ไปที่ไหน
Alisa?
ยา เออ
อันนี้แกง นี่เขาเมาแล้วหรือเปล่า เอาอ่ะลึกดะได้ ที่ว่า
โอ้โห โอ้โห
ตกขนาดตีไม่ตกขนาดตี กินอีกรอบอย่างนั้น
Alisa?
ยาหมอเล็ม
Pasulj, imaš li ti ovo?
ยายำยำยายา
Imaš?
กินไปแล้วสองรอบแล้ว
กีตาร์ทำไมเราไม่เก็บ เก็บแล้วกิน แล้ว
Ima još tu. Sigurno.
กินไปรอบหนึ่งแล้ว
Oj.
มาเข้าสวนยามเย็นค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สำหรับวันนี้อุ้ย
พวกเรามาเก็บหอมค่ะทุกคนไว้รับประทานเป็นมื้อเย็นนะคะ คุณแม่มาจาก therapy แล้วนะคะ มาจากนวดขาแล้วค่ะ ก็เลย ไปให้น้ำนะคะ <laughs> น้องวัวเอ้ยไม่ใช่น้องวัวน้ำน้องแพะน้องแกะนะคะ ทุกคนแล้วก็แกบอกว่าไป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 เข้าสวนกันนะคะ มาเก็บลูกราสเบอร์รี่นะคะ อย่างที่อุ้มบอกราสเบอร์รี่ตรงเนี้ยทุกคนค่ะ มันเป็น ราสเบอร์รี่นะคะ ของปีหนึ่งหนึ่งปีนะคะ เขาจะแบบให้ผลผลิตไม่ดีเนาะส่วนมากก็คือปีที่3ขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ผลผลิตเยอะเนาะอันนี้ก็เหมือนกับแบบว่าเอามาปลูกสำรองใกล้บ้านนะคะ จริงๆส่วนไร่ราสเบอร์รี่มันจะอยู่อีกคนละฟากนะคนละฝั่งของภูเขานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ See you tomorrow ไปแล้วค่ะ นะคะคุณ อ่ะคุณไงมามากี่เอาแค่นี้ โอ้
Imaš i ti luk?
Yes.
Ima.
Yes. Luk dobro, aber Knoblauch อะไรคือ Knoblauch กระเทียม Mole luk Mama Mole luk นี่ mole luk und bele luk
Crni.
Crni ja noći
A beli ima gore u cveću. Vidjet ćeš sad.
<laughs> ยุงเยอะมาก
เออนุคาแม่หรอก
เออ
นุคาแม่ ตียุงแม่
ยุงเยอะมาก เยอะ
เออ
เสียดายใบไหมคะคุณ
A Janoš voli beli, jel?
Bele luk
Da.
No.
Ne.
ไหน Luk dobro luk dobro Beli luk No.
Da. Ne. A ti?
Yes.
E, sad
<laughs>
ćemo da.
Gotovo. ไปค่ะอ่ะ กินค่ะน้องแมวเหมียวแมวเหมียว แมวเหมียว
มาเฟียมาเฟีย
หมดแบตเฮ้ย